เปรียบเทียบสถิติก่อนชกศึกวันลุมพินี 134 คู่เอกเป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวท ยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะเจอกับทางอานานมามาดอฟศึกวันลุมพินี 134 ชกกันวันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2568 มวยเริ่ม 19:30 น.เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ถ้าชอบใจอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้คลิปใหม่มาคุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอนครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์และคอย support กันครับคู่เอกของรายการลองเปรียบเทียบกันดูเลยนะครับยอดเหล็กเพชรเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นมวยสายแข็งเนาะอายุ 30 ปีเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดเขาก็ต้องมากู้ศักดิ์ศรีหน่อยละครับว่าฟอร์มหลังๆอาจจะไม่ค่อยดีมากมายนักสู้กับทางอานามามาดอฟอานาเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มวยฝีมือกันละกันคือแกเลือกดักออกนะครับไม่ได้แบบเดินมั่วยอดเหล็กเพชร 30 ปี อานามามาดอฟ 29 ปีเป็นนักชกจากประเทศอาเซอร์ไบจานและน้ำหนักที่จะต่อยกันก็คือน้ำหนักไม่เกิน 135 ปอนด์ยอดเหล็กเพชรตอนนี้ซ้อมที่ชิวมวยไทยครับสถิติในวัน 3 ฟอร์มหลังคือชนะ 2 แพ้ 1 ล่าสุดเขาแพ้ป้อมเพชร PK ในศึกวันลุมพินี 126 ก่อนหน้านั้นครับชนะไม่เอกฉันท์ครับชนะป้อมเพชร PK วันลุมพินี 120 และก็มีชนะน็อกดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยวันลุมพินี 113 ครับนี่คือฟอร์มของยอดเหล็กเพชรครับเจอต่างชาติมามากมายแรกๆก็มีเจอต่างชาตินะเขาเจอต่างชาติพวกจอร์แดนก็อตเฟเซนเจอเดนิสพูริตเจอทาเกียคาริลอฟนี่คือนักมวยต่างชาติส่วนใหญ่แล้วเขาก็เอาจริงๆนะเจอกับเดนิสพูริตเขาชนะ TKO เดนิสพูริตเจอกับจอร์แดนเขาชนะคะแนนไม่เอกฉันท์จอร์แดนและก็เจอกับทาเกียเขาแพ้ทาเกียนะครับส่วนใหญ่เจอต่างชาติจะแพ้ไม่เอกฉันท์เท่าไหร่วันนี้เจอกับทางอานามามาดอฟอานานซ้อมกับเมดี้ซาตูอานานคนที่เพิ่งชนะ TKO คอมมูท FA Group ครับอานานเนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ว่าหมัดเนี่ยหนักใช้ได้เลยครับอานานสูง 173 ยอดเหล็กเพชรสูง 162 ครับอานานได้เปรียบรูปร่างชกชัดเจนวันนี้ไม่ใช่งานง่ายของยอดเหล็กเพชรแต่เชื่อว่าเลทคงเปิดให้ยอดเหล็กเพชรต่ออยู่ดีเชื่ออย่างนี้นะครับยังเปิดให้ยอดเหล็กเพชรต่ออยู่ดีแต่คิดว่ามวยคู่นี้ถ้าเทียบตามฟอร์มแล้วครับเอาตามฟอร์มจากใจจริงคู่นี้สูสีทำไมถึงมองว่าสูสีแม้ว่าอานามามาดอฟจะชนะคมวุฒมาก็ตามครับชนะ TKO แต่ยอดเหล็กเพชรเองก็เคยสู้กับคมวุฒมาเหมือนกันนะครับยอดเหล็กเพชรก็ชนะคมวุฒมาได้เช่นเดียวกันสิ่งที่จะวัดกันในมวยคู่นี้ก็คือรูปเกมของยอดเหล็กเพชรว่าจะเป็นฝ่ายเดินเปิดเกมเข้าก่อนหรือเปล่าคู่นี้ใครเปิดก่อนได้เปรียบอย่างแน่นอนแต่ถ้ายอดเหล็กเพชรไม่เดินเสียเปรียบครับไฟนี้ถ้าเป็นต่อเยอะก็คงไม่มีใครต่อแน่นอนครับเผลอเรทอาจจะเปิดเบียดเบียดยอดเหล็กเพชรต่อ 5-4 หรือว่ายอดเหล็กเพชรเสมอเลยแนวนี้ครับทำไมอานานถึงไม่ได้เป็นต่อเลยล่ะจริงๆแล้วนะครับอานามามาดอฟก็มีฟอร์มออกอาวุธได้รวดเร็วครับเตะได้ต่อยได้แต่วันนั้นที่เขาชนะ TKO คมอาวุธเนี่ยอาวุธที่เขาทำได้นะครับก็คือการบวกหมัดขวาครับสำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือคงเป็นเรื่องของรูปร่างช่วงชกและมวยคู่นี้ครับจะน่าดูก็คือเขาจะต่อยกันในน้ำหนัก 135 ปอนด์อย่างอานันต์กับคมอาวุธนะครับไฟที่แล้วก็ต่อยน้ำหนักนี้แหละรุ่นฟลายเวทเหมือนกันโอเคคู่นี้ถือว่าเสียวครับและก็ไม่ได้การันตีว่ายอดเหล็กเพชรจะดีกว่าคู่ชกเลยเพราะว่าเสียเปรียบรูปร่างชกเยอะครับเปรียบเทียบรองคู่เอกนะครับเป็นการเจอการมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99เจอวุฒิไกรวอจักรวุฒิคู่นี้ก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันไปดูฟอร์มครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็หลับตาแอบชอบแล้วแอบชอบเด็ดดวงเล็กก่อนอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะก่อนที่จะไปดูฟอร์มการชกของทั้งคู่ครับเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99ครับเป็นนักมวยที่ฟอร์มลุ่มลุ่มดอนดอนผมขอใช้คำนี้นักชกวัยเพียง 22 ปีเท่านั้นเจ้าของส่วนสูง 175 เซนติเมตรและก็สิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยล่าสุดเฮียตีประกาศขายมวยนะ เฮียตีบอกว่าผมท้อแล้วผมขอออกเลิกทำมวยดีกว่าเพื่ออนาคตของเด็กๆนี่คือเฮียตีบอกอย่างเงี้ยแล้วใครจะไปกล้าเล่นทีเด็ด 99ล่ะคือจะขายมวยอ่ะก็แสดงว่าไม่รู้ยังไงเหมือนกันไม่รู้ว่าโพสต์เอากระแสหรือว่าอะไรนะแต่นี่ผมแจ้งข่าวเหมือนกันเฮียตีโพสต์จริงนะครับบอกว่าจะขายนักมวยในค่ายทั้งหมดเลยเด็ดดวงเล็ก ฟอร์มล่าสุดก็คือกัดฟันสู้กับบัวเขียวครับเขาชนะคะแนนบัวเขียวแบบไม่เอกฉันท์โอเคเด็ดดวงขยันขึ้น ขยันขึ้นเยอะเลยก่อนหน้านั้นครับเขาแพ้อัสลามจอนนติคอฟอัสลามจอนเนี่ยไปไกลแล้วนะครับแพ้อัสดุลาอิมากาชิเลฟคนนี้ก็เทพเหมือนกันแล้วก็แพ้นักรบแฟร์เทคเด็ดดวงเล็กแพ้มวยบุกบูครับบุกบูทะลุทะลวงต้องบุกบูทะลุทะลวงเท่านั้นเด็ดดวงเล็กถึงจะแพ้แต่ว่าหากจะมาเล่นหลักเหลี่ยมฝีมือเด็ดดวงเล็กเขาก็ต้านมาได้หมดนะครับอย่างไฟเจอกับบัวเขียวเขาก็เบียดกินบัวเขียวมาส่วนคู่ต่อสู้อย่างวุฒิไกรวอจักรวุฒิครับ วุฒิไกรวอจักรวุฒิ24 ปีสูง 174 รูปร่างชกจะพอๆกันวุฒิไกรเองฟอร์มดีนะครับวุฒิไกรในชนะ TKO โมฮัมเหม็ดตาฟิกชนะเอมุยชนะช่างทองแต่ก็เข้าใจในเรื่องของรูปเกมแล้วใช่ไหมครับว่า วุฒิไกรเนี่ยในไฟที่ไม่ว่าจะเป็นชนะโมฮัมเหม็ดตาฟิกหรือชนะเอมุยหรือชนะช่างทองก็ดีมันเป็นเกมช่วงต้นๆเขาชนะโมฮัมเหม็ดตาฟิกยก1ชนะเอมุยยก1แล้วก็ชนะน็อกช่องทองยก3พลังหมัดครับบอกเลยว่าวุฒิไกรไม่ได้เป็นรองครับต่อยหมัดคมครับ ต่อยหมัดคมแต่ว่าเรื่องของลูกเตะเกมวงนอกก็ยังไปอยู่ที่เด็ดดวงเล็กคู่นี้ถ้าเปรียบเทียบรูปร่างแล้วถือว่าสูสีกันครับไม่ได้ห่างกันมากคน175คน174อายุก็ไม่ได้ห่างกันมากครับเด็ดดวงเล็ก22วุฒิไกร24ครับคู่นี้ถามว่าใครฟอร์มดีกว่าก็ชี้ไปที่วุฒิไกรวอจักรวุฒินะครับแต่ถ้าถามว่ามันจะเป็นยังไงคู่นี้มองว่าคนที่ฟอร์มดีกว่าเก่งกว่าเลยไหมก็ไม่ครับคู่นี้สูสีกันครับผมคิดว่าโอกาสแพ้ชนะเนี่ยอยู่ที่ 50-50 ก็แล้วกันแฟนมวยมองยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันดูครับเพราะว่าเกมยกแรกของวุฒิไกรผมว่ามันเร็วเกินไปมันยังดูอะไรได้ไม่ดีมากมายนักจริงๆนะมันเร็วจริงนะครับ วุฒิไกรเนี่ยหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายคมเขาทุบโมฮัมเหม็ดนะเขาทุบโมฮัมเหม็ดตอฟิกกับหมัดซ้ายโป้งป้างแล้วก็ตามต่อด้วยหมัดขวาเนี่ยคือปิดจ็อบไปในไฟที่แล้วอ่ะเกมยังไม่พ้นนาทีดีเลยวุฒิไกรก็ชนะเสียแล้วส่วนไฟที่เขาชนะเอมุยอ่ะ วุฒิไกรทุบเอมุยนี่ก็หมัดเหมือนกันครับเป็นจังหวะบวกเอมุยเดินใส่เหลืออีกประมาณนาทีนึงสุดท้ายอ่ะเอมุยเดินจะเอาวุฒิไกรคืนวุฒิไกรดักหมัดขวาเอมุยเซแล้วก็ไม่ไหวนะครับเจอวุฒิไกรยำทั้งเข่ายำทั้งหมัดเลยอ่ะเหลืออีกประมาณสัก34ประมาณสัก20วิ30วิอาจจะหมดยกอยู่แล้ววุฒิไกรเนี่ยถือว่าฟอร์มดีมากแล้วก็หากวุฒิไกรมาเปิดเกม จะเข้าทางเด็ดดวงเล็กหรือไม่ก็ต้องมาดูกันหรือจะชิงจังหวะคู่นี้มันก็จะเป็นมวยสูสีกันไปเลยแต่เราเห็นแล้ววิธีที่จะเอาชนะเด็ดดวงเล็กคืออย่าเล่นฝีมือเดินแลกหรือว่าเดินเลือกออกน่าจะดีกว่าใครเปิดก่อนได้เปรียบเหมือนกันครับมวยคู่นี้แต่ว่าถ้าเด็ดดวงเล็กเป็นคนเปิดเกมผมว่าก็น่าต้องรอดูพัฒนาการเลยเพราะว่าถ้าตามฟอร์มเดิมเด็ดดวงเล็กเปิดเกมก็คงจะสู้วุฒิไกรไม่ได้ส่วนวุฒิไกรเปิดเกมนั่นก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่าการที่จะมาชิงจังหวะออกอาวุธกับเด็ดดวงเล็กครับเปรียบเทียบไหลทีละคู่เลยนะครับทีนี้คู่ต่อมาเลนนี่บราซีเจออิยาสมูซาเอฟอิยาสตอนนี้23 ปีสูง 173 เป็นมวยรัสเซียซ้อมกับซาตูล่าสุดอิยาสแพ้คะแนนเอกฉันท์ให้กับวรพลลูกเจ้าพ่อลงตุ้มตอนนี้วรพลดักมวยแบบนี้ได้หมดแล้วนะครับก็คือเล่นเกมเบียดวงในตีเข่าแล้วก็ออกอาวุธจุกจิกมากๆก่อนหน้านั้นครับอิยาสเจอใครอิยาสเจอกับซุปเปอร์บอลทีเด็ด99อิยาสก็ชนะน็อกซุปเปอร์บอลและอิยาสแพ้ใครครับมีแพ้ยอด IQ อภิมลศรีโอเค อิยาสเจอมวยมาแบบแทบจะทุกรูปแบบแล้วครับวันนี้อิยาสต้องเจอกับทางน้องเลนนี่บราซีเลนนี่บราซีครับเป็นมวยรูปร่างดีตัวหนึ่งเลยคือเลนนี่เนี่ยอายุ 21 ปีสูง 180 เป็นคนอิตาลีเนาะเลนนี่บราซีครับก็ล่าสุดเขาเพิ่งแพ้คะแนนให้กับทางเฟอร์ซานซิกเชคในวันลุมพินี 44 ถ้าชนะเนี่ยเขาชนะน็อกนนทกิจแล้วก็แพ้ TKO เสือแบ็คหลายคนคงจำได้ในไฟที่เจอกับเสือแบ็คและเจอกับนนทกิจนั่นแหละไฟที่เขาชนะนนทกิจเนี่ยถือว่ายำแหลกเลยนะยก 1 ยก 2 นนทกิจเนี่ยแพ้สภาพนะครับน้องมันต่อยล่างสลับบนล่างสลับบนอัดโยนเข่าอ่ะมวยรูปร่างดีนะครับแล้วก็ต่อยหมัดตัดลำตัวได้ดูดีมากวันนี้ก็ชิงกันว่าใครจะเร็วกว่ากันนะครับถามว่าใครดีกว่าในเรื่องของรูปร่างช่วงชกก็คงไปอยู่ที่เลนนี่บาซีแต่อิยาสมูซาเอฟครับมีความรวดเร็วอาวุธหลากหลายกว่านะครับแล้วก็ประสบการณ์มวยเนี่ยเยอะกว่าใช้ได้เลยต้องไปรอดูรูปร่างมวยคู่นี้ว่าคุณจะชอบมวยใหญ่เมียไม่ด่าหรือว่าชอบมวยที่อาจจะอยู่ค่ายดีแก้เกมดีกว่าต้องวัดกันจุดนี้แต่ว่าจากสายตาแวบแรกเนี่ยเลนนี่บาซีก็ถือว่าได้ลุ้นเลยนะครับแต่ว่าฟอร์มล่าสุดของเลนนี่ที่แพ้เฟอร์ซานซิกเชคไปเนี่ยมันหลุดลุ่ยเหลือเกินมันเป็นฟอร์มตกมากๆเลยจากไฟที่เจอกับนนทกิจอาจจะเพราะว่าเจอความแข็งแกร่งแข็งแรงจริงๆแล้วน้องเจ็บก่อนนะครับคือน้องเจอเฟอร์ซานซิกเชคไล่ถลุงนะเฟอร์ซานเนี่ยเขาอาจจะเตี้ยกว่าก็จริงแต่เขาหนากว่าแล้วก็ไล่ทุบชนิดที่ว่าไม่ได้เกรงกลัวรุ่นน้องเลยเลนนี่แกจุกแล้วก็ถอยอย่างเดียวเลยนะครับก็เลยทำให้แพ้เฟอร์ซานในไฟนั้นโอเคคู่นี้ต่อยกันน้ำหนักไม่เกิน145 ปอนด์รอดูรูปร่างช่วงชกเป็นหลักเลยครับแต่ว่าอิยัตมูซาเอฟน่าจะไม่ได้เป็นรองครับเปรียบเทียบคู่ยอดเสกสรรรถสวยจัดเจตกับเจคอบทอมสันคู่นี้จะต่อยกันในรุ่นฟลายเวทครับน้ำหนักไม่เกิน135 ปอนด์เอายอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วยอดเสกสรรนะครับนักชกวัย 20 ปีเจ้าของส่วนสูง 178 เซนติเมตรยอดเสกสรรชนะ 2 ไฟต์ติดแล้วนะครับชนะคะแนนเชลโลชอชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ใจเพชรสิงห์มาวินไฟต์ล่าสุดต่อยไว้วันลุมพินี 106 ครับสำหรับทางยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตแล้วก็รูปร่างครับย้ำอีกทีสูงที่ 178 เจอกับเจคอบทอมสันเจคอบทอมสันก็ถือว่าเป็นมวยที่ออกอาวุธได้น่ากลัวเลยนะสูง 173 นักมวยจากอังกฤษครับอายุ 22 ปีล่าสุดเขาแพ้อภิวัตรสอสมนึกในศึกวันลุมพินี 109 เอาจริงๆนะผมคิดว่าถ้าเราไม่ได้พลาดโดนมงโดนหมัดก็น่าจะเก็บกินคะแนนได้อันนี้ไม่ได้ว่าประมาทนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไว้ใจยอดเสกสรรเหมือนกันแม้ว่ายอดเสกสรรจะชนะพวกเชโลชอหรือว่าใจเพชรมาเองก็ตามแต่ว่าการที่เขาผ่านมวยพม่ามาแล้วอ่ะยังไงมันก็ต้องดีกว่ามวยจากอังกฤษอยู่แล้วในเรื่องของการเดินบุกเดินเบียดนะครับการเดินบุกเดินเบียดของเจคอบทอมสันไม่ได้น่ากลัวเท่ากับนักมวยพม่าแต่ว่าอาวุธเขาจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่การฟิตซ้อมแล้วครับว่ายังไงดียอดเสกสรรจะมาปล่อยไก่ไหมหรือว่าจะมารักษาฟอร์มเพื่อคว้าโบนัสครับแต่ผมคิดว่าคู่นี้ถ้าโดนน็อกเนี่ยน่าจะเป็นเรานะเปรียบเทียบคู่ต่อมาครับเพชรน้ำตาลนะครับเพชรน้ำตาลวีวินยิมเจอกับทางออมสินพอพัทรวาทคู่นี้ต่อยกันน้ำหนักไม่เกิน 135 ปอนด์อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าเพชรน้ำตาลแต่เพชรน้ำตาลนักชกวัย 20 ปีสูง 175 คนสุราษฎร์จริงๆเดิมทีแกเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือซ้อมที่วีวินยิมเกาะสมุยน้ำหนักชกก็อยู่ประมาณเนี้ยครับแต่ว่าฟอร์มหลังเนี่ยเพชรน้ำตาลชนะมาครับชนะน็อกพลายแก้วสอบุญมีฤทธิ์ตอนนั้นต่อย 128 ปอนด์ชนะน็อกยก 2 ในศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับแล้วก็อีกฟอร์มหนึ่งเนี่ยก็ชนะน็อกยก 3 แสนลักซุปเปอร์เล็กมวยไทยมาคือชนะมาต่อเนื่องนั่นแหละก็เลยทำให้เขาได้มาสู้ในรายการนี้ชนะถ้าเป็นมวยที่แฟนหมัดมวยคุ้นชื่อเนี่ยเขาต่อย130 ปอนด์นะครับชนะน็อกยก 4 สิงห์เพชรเกียรติเพชรเดชะแนวๆนี้มาเป็นมวยฝีมือก็จริงแต่ช่วงนี้สงสัยดูมวยวันเยอะน้องออกอาวุธเน้นมากนะครับมีทั้งหมัดมีทั้งแข้งเลยสำหรับทางเพชรน้ำตาลเจอกับออมสินครับออมสินพอพัทรวาท ออมสินเนี่ยทุกคนก็คงจะคุ้นชื่อออมสินเนี่ยเป็นมวยบูนะนักชกจากอมก๋อยเชียงใหม่ครับบูเบียดวงในคู่นี้ลุ้นทุบน้ำน็อกไม่ต้องลุ้นหรอกคู่นี้มีน้ำน็อกออมสินอายุ 25 ปีสูง 165 ครับเมื่อเปรียบเทียบกับเพชรน้ำตาลแล้วก็เสียเปรียบในเรื่องของช่วงชกแต่ว่ารูปร่างเนี่ยยังว่ากันแน่ไม่ได้ส่วนน้ำหนักที่ต่อยนะครับออมสินล่าสุดเขาต่อยชนะน็อกแมกนัมสอสมหมายในศึกพลังใหม่มาเขาชนะน็อกแมกนัมสอสมหมายยกที่ 3 ครับถือว่าเจอกับมวยที่มีเกรดขึ้นมานิดนึงบูดีมากบูดีแล้วก็ถ้าแพ้เนี่ยเขาจะแพ้เพชรลำพูนหมวดดับลำปางนะครับในศึกมวยไทยพันธมิตรนี่แหละก็ต่อยอยู่แค่ศึกสายศึกนี้นะที่เข้ามาในเมืองกรุงที่ผมเห็นนะอีกตัวหนึ่งที่เขาแพ้เขาจะแพ้เปิดตัวด้วยการต่อย136 ปอนด์เนี่ยเขาแพ้แรมบ้องสอเถรพัฒน์ในศึกมวยไทยพันธมิตรเหมือนกันก็เป็นฟอร์มชนะ 1 แพ้ 2 นะแต่ว่าไฟต์ล่าสุดชนะน็อกมาเนี่ยคู่นี้เหมือนวันจัดเอามันนะครับน่าจะมันนะน่าจะมันเลยน่าจะบวกบูสู้กันดีเลยครับน้ำหนัก 135 ปอนด์คู่นี้ถามว่า 50-50 ไหมก็ไปที่รูปร่างช่วงชกครับอยากให้รอดูว่าใครสูงใหญ่กว่าแค่นั้นเองเล่นมวยใหญ่มันยังไม่ด่าครับมีคู่มนัสต่อแย้มสวนกับบัลลังก์เงินอยุทธชัยต่อยน้ำหนักไม่เกิน 125 ครับมนัสมาแล้วจ้านะครับมนัสต่อแย้มสวนมนัสเนี่ยอายุ 22 ปีสูง 170 เป็นคนชะอวดนครศรีธรรมราชเดิมทีมนัสก็เบียดบู๊สู้ดีวงในนะครับซ้อมที่ค่ายมวยตอแย้มสวนเนาะหมู่บ้านนักกีฬามนัสนะครับไฟล่าสุดต่อยศึกเจ้ามวยไทยเขา แพ้ให้กับซันเดย์บูมเด็กเซียนเบียดเบียดมาเบียดเบียดไปต่อย 120 ปอนด์กับซันเดย์ในช่วงนี้ซันเดย์ก็หายจากเวทีวันลุมพินีไปนานแล้วนะแต่ก็กำลังทำฟอร์มอยู่ครับสมนัสเนี่ยแพ้ซันเดย์ในไฟล่าสุดก่อนหน้านั้นครับมนัสชนะเมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งในศึกเจ้ามวยไทยเหมือนกันแล้วก็อีกหนึ่งไฟต์กันละกันครับมนัสชนะน็อกฤทธิ์เสตู่แก้วสำริดตอนนั้นต่อย118 ปอนด์ศึกเจ้ามวยไทยครับนี่คือฟอร์มของมนัสครับ3ไฟต์ส่วนฟอร์มของคู่ชกอย่างเจ้าบัลลังก์เงินอยุทธชัยบัลลังก์เงินอยุทธชัยครับ26 ปีสูง165นักชกจากหนองบัวครับ ถนัดขวาให้ตัวนี้ไม่ค่อยบุกเท่าไหร่แต่ว่าเน้นใช้ได้ล่าสุดครับบัลลังก์เงินเนี่ยเขาชนะน็อกวัชรพลไรซิ่งมวยไทยในศึกมวยไทยพลังใหม่ครับชนะน็อกยก2ครับบัลลังก์เงินอยุทธชัยอ่ะหาดูฟอร์มง่ายทุกคนรู้จักผมว่าทุกคนรู้จักครับที่ดูมวยเนี่ยในศึกพลังใหม่ครับก็มีคลิปเยอะแยะเลยบัลลังก์เงินมีแพ้น็อกธงไทย PK รองแดนมวยไทยเนี่ยฟอร์มของเขานะครับมีชนะน็อกไฟหนึ่งแล้วก็แพ้น็อกไฟหนึ่งมวยก็ลองติดตามกันเข้าไปหาดูได้ครับหาฟอร์มไม่ยากครับแต่ว่าถ้าใครชอบแบบยืนปักหลักรอดักคมๆก็ต้องเป็นตัวนี้แหละแต่ว่าถ้าหากชอบอีกแนวหนึ่งก็ต้องใส่ตรงข้ามไปเลยครับไปที่มนัสต่อแย้มสวนนะครับเบียดเบียดไปแต่ส่วนตัวผมมองว่ามนัสก็ไม่ได้น่าจะเป็นต่อบัลลังก์เงินเท่าไหร่นะครับคู่ต่อมาครับเอเลียสอับเดลาลีเจอกับทางเอรวดีรามาซานอฟเอเลียสคนที่ชนะปตทนะครับเอเลียสสูง185อายุ22ปีชนะคะแนนปตทไม่เอกฉันท์บุกบูสู้ดีครับเอรวดีรามาซานอฟครับก็อดีตราชาเคยเป็นแชมป์มาก่อนว่างี้เถอะนักชกรัสเซียสูง180อายุ30ปีนะครับล่าสุดเขาก็ชนะน็อกเพชรเขากระโดงเหมือนกันมวยรูปร่างสูงเขาไม่กลัวครับแต่ว่าเกมระยะยาวก็ เอเลียสน่าสนใจว่าจะเป็นยังไงว่าจะขุนฟอร์มจากไฟที่แล้วได้ดีไหมแต่ว่าถ้ามองไปก่อนเนี่ยก็ต้องมองไปที่เอลวดีรามาซานอฟเลยเอลวดี3ฟอร์มหลังชนะ2แพ้1ครับทวนฟอร์มนะครับเอลวดีรามาซานอฟชนะน็อกยก1เพชรเขากระโดงลูกเจ้าแม่ใส่ทองก่อนหน้านั้นครับแพ้ TKO คิกบ็อกซิ่งเพชรธนงเพชรเฟอร์กัสแล้วก็มีชนะน็อกอเล็กซานโดรซาร่าในขณะที่คู่ต่อสู้ของเขาครับอย่างเอเลียสอับเดลาลีคือชนะปตทรวมฟอร์มแล้วก็ขี่ไปทางอารวดีรามาซานอฟอยู่นะครับก็ยังถือว่าเป็นมวยที่เก๋าเกมกว่าคู่ต่อมาอิสไลเอริก้าโบโมกาวเจอกับพลอยชมพูพียู5ใบ ผมว่าน้องพลอยชมพูเป็นรองแหละชัดเจนน้องพลอยแกเพิ่งอายุไม่เท่าไหร่เองนะครับแล้วก็วันนี้น้องพลอยชมพูเนี่ยสถิติล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรน้ำหนึ่งศรีจันทร์อะคาเดมี่มวยไทยแล้วก็มีแพ้คะแนนเพชรอนันต์แกงการูมวยไทยสำคัญคือน้องเพิ่งอายุแค่ 16-17 ปีเท่านั้นเองแล้วผมดูว่าสไตล์การชกเนี่ยอาจจะ ต้องปรับตัวแล้วก็ต้องมาในรูปแบบใหม่เลยที่นอกเหนือจากที่น้องเคยต่อยเอาไว้ในเวทีอื่นๆนะอย่างน้องต่อยศึกสิงห์ป่าตองเงี้ยน้องก็เล่นเป็นมวยตั้งรับนะครับถอยดักเตะนู่นนี่นั่นยังไม่ค่อยเหมาะแต่ถ้าน้องมาลองเปิดเกมบุกบูสู้เลยก็อาจจะมีลุ้นก็ได้นะครับเป็นกำลังใจให้น้องพลอยชมพูด้วยผมดูว่าเป็นรองอิสราเอลิก้าโบโมกาวพอสมควรโบโมกาวเนี่ยสูง153อายุ25 ปีชนะมา3ไฟติดชนะฟูชนะหลานลงชูชนะเนเรียรูบิโอคือก็ฟอร์มดีกว่าแล้วก็เก๋าเกมกว่าประมาณนั้นแหละนะครับ25 ปีน้องพลอยชมพูเองก็สูงอยู่ที่157เพราะฉะนั้นแล้วรูปร่างชกเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่ครับก็มาดูวิธีการทำมวยแล้วกันว่าเราจะทำจะแก้มาเท่าไหร่ฟอร์มรวมของน้องพลอยชมพูก็ต่อยมวยมาเยอะนะครับไม่ได้น้อยกว่าโบโมกาวเลยนะต่อยมวยประมาณสัก 40-50 ไฟต์แล้วเหมือนกันครับชนะ 25 แพ้ 19 เสมอ 6 ประมาณนี้นะอันนี้ผมยังไม่ได้บวกครบทั้งหมดนะแต่ว่าชนะมาก็หลายไฟต์ชนะมากกว่าแพ้กันแล้วกันดีกรีน้องก็ถือว่าเป็นแชมป์นะครับมีแชมป์มีถือครองเข็มขัดแชมป์มาขู่อยู่เหมือนกันน้องเป็นแชมป์ประเทศไทย105 ปอนด์นะครับเปรียบเทียบคู่ทาเกียคาริลอฟกับชิมอนและกันคู่นี้ผมดูชิมอน ถ้าไม่โดนนับโดนน็อกชิมอนไม่น่าแพ้นะอันนี้จากใจเลยครับทาเกียคาริลอฟสูง172อายุ32ปีล่าสุดทาเกียเพิ่งชนะคะแนนเอกฉันท์เหลียวชื่อชูมาแต่ก่อนนั้นเขาแพ้ก้องธนีแพ้น็อกนักรบแฟร์เทคถ้าชนะในชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรเนาะแล้วก็แพ้ซูเปอร์เล็กคือประสบการณ์ก็ต้องยกให้ทาเกียแต่ว่าชั่วโมงเนี้ย ผมว่าชิมอนแพ้ยากมวยญี่ปุ่นแพ้ยากต่อยน้ำหนัก135ปอนด์แล้วก็ชิมอนนี่ก็เร็วแล้วก็อาวุธหลากหลายใช้ได้ชิมอนอายุ21ปีสูง178อาจจะชิมอนได้เปรียบรูปร่างช่วงชกนี่แหละครับ ก็มาดูว่าทาเกียจะมีวิธีปราบชิมอนยังไงแต่ผมดูว่าชิมอนเร็วกว่าทาเกียเยอะนะครับประมาณนี้ครับนี่คือการเปรียบเทียบสถิติก่อนชกศึกวันลุมพินีฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์หรือกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้ครับเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้เจอกันคลิปต่อไปครับ